คอมมังวะสวัสดีครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Pokemon Legends Arceus part ที่ สาม นะครับผมแหม ก็ขอโทษนะครับ เว้นไว้ซะนานเลย เอาละครับผมก็ในวันถัดมาครับอาคาริจะได้เจอกับลุงคนหนึ่ง และคนนี้ครับบอกเลยว่าใช่เลยไม่ใช่แค่หน้าตานะครับผม ชื่อของเขาเสื้อของเขานะครับ ซึ่งผมต้องขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับผมเขาก็คือ Master โนโบริครับผม เป็นบอสประจำ Subway Battle ใน pokemon ภาค Black and White นั่นเองนะครับผมเฮ้ย แต่เสื้อพี่แกนี่ไปโดนตัวอะไรมานะ สงสัยจัง โดยลุงเขานะครับผมก็มาบอกกับอาคาริว่าผู้บัญชาการคามาโดะเรียกพบนะครับผม และเมื่อมาถึงแล้วครับผมไปเจอกับผู้บัญชาการก็จะได้เจอกับเซกิด้วยนะครับผม ซึ่งก็เช่นเคยครับมีคำสั่งใหม่จากผู้บัญชาการให้ไปช่วยสยบมารุไม pokemon ศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าคลั่งที่อาศัยอยู่ที่คอร์เนตไฮแลนด์นะครับผม โดยภารกิจในครั้งนี้ก็จะได้ขอความช่วยเหลือจากคนของตระกูลชินจูไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือคุณโนบุระนั่นเองนะ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่นั่นเองครับผม วาเดนซึบกิจากตระกูลคองโกก็เสนอหน้าออกมาจากไหนก็ไม่รู้นะผม ซึ่งอันนี้จริงๆผมเพิ่งมารู้ตอนทำเนื้อเรื่องนะว่า เขาคนนี้เป็นผู้ชายนะ คือตอนเล่นเนี่ยผมนึกว่าเขาเป็นผู้หญิงมาตลอดเลยนะครับผม คือช็อกคือ โดยซึบกินะครับผมเป็นวาเดนของมารุไม้ที่อาคาริกำลังจะไปช่วยอยู่นั่นเองนะผม และด้วยความที่ผมบอกเลยนะว่าตัวละครซึบกินี่เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบมากๆนะ ซึ่งอาจจะถึงขั้นเกลียดด้วยซ้ำก็ขอสรุปว่าเขามาออกความเห็นไม่ชอบใจในตัวอาคารินั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ตกเป็นภาระของเซกิอีกที่จะต้อง Pokemon battle กับอาคาริเพื่อพิสูจน์ให้ซึบกิได้เห็นว่าอาคาริเนี่ยมีฝีมือนะ แล้วทำไมไม่ให้เจ้าตัวมาสู้เองฟะ ก็แน่นอนครับว่าอาคาริต้องชนะอยู่แล้ว และหลังจากที่เอาชนะเซกิได้นะ เขาก็จะบอกให้อาคาริไปเจอกับโนโบริเพื่อเริ่มออกเดินทางนั่นเอง โดยอาคาริครับที่ได้ออกเดินทางมาที่ดินแดนคอร์เนตไฮแลนด์พร้อมกับโนโบริแล้วนะครับผม ซึ่งการเดินทางของทั้งสองเพื่อไปที่พำนักของมารุมายนั้นเนี่ย อาคาริจะคอยถูกซึบกิกัดแง่งขัดขวางต่างๆ นานามากมายผมไม่ว่าจะเป็นดับไฟถ้ำแล้วก็ท้า battle ซึ่งนี่ก็คงทำให้ทุกคนเข้าใจผมแล้วนะว่าทำไมผมถึงเกลียดเขามาก โดยที่ซึบกิเองเนี่ยก็ให้ผลมาว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดนั้นก็เพราะว่าเขามีความเชื่อนะครับผมซึบกิมีความเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นประสงค์ของท่านชินโอผู้ยิ่งใหญ่ที่จะสำแดงพลังของเขาออกมา เลยทำให้ pokemon คลุ้มคลั่งนั่นเอง ไงคิดว่าไงครับ ใครจะไปรักลง และในการเดินทางนี้เองนะผมโนโบริก็จะเล่าเรื่องของเขามาด้วยเหมือนกันนะครับผมว่าตั้งแต่ที่เขาจำความได้นะผมเขามาดินแดนแห่งนี้ โดยที่เขาจำความเสื่อมนะครับผมโดยที่เขาจำได้เพียงแค่ว่าชื่อของเขาคือชื่ออะไรแค่นั้นเอง อืม ปูมาแบบนี้ยังไง คนเดียวกันมะล่ะ และขอแทรกนิดหน่อยนะครับผมระหว่างที่เดินทางกันอยู่เนี่ยอาคาริจะได้เจอกับโวโรนะครับผมที่มาเล่าเรื่องราวว่าในอดีตเนี่ยมีตำนานของรอยแยกมิติเวลาที่เคยปรากฏขึ้นมาด้วยเช่นกันครับผมแต่ว่ามันก็ได้ปิดลงไปแล้วซึ่งเขาก็เช่นเคยครับทิ้งคำถามที่หาคำตอบไม่ได้กับอาคาริว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและปิดได้ยังไงและทำไมถึงเปิดอีก ซึ่งใครจะไปรู้ฟะ แต่ก็ในท้ายที่สุดครับผมโนโบริก็พาอาคาริมาถึงจุดที่เขาจะส่งมอบไปถึงที่พำนับของมารุมายได้แล้วครับผมโดยก่อนที่โนโบริเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายนะผมเขาก็จะพูดถึงสิ่งที่ไม่มีในทวีปฮิซุยมาครับผมซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าจะมาจากก่อนที่เขาจะสูญเสียความทรงจำนั่นเองซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของโนโบริเนี่ยสับสนไปเลยทีเดียวเชียว ขยี้ปมเป็นไงเป็นไง ซึ่งตรงนี้เองครับผมจากอาการสับสนของโนโบริเขาก็เลยขอ battle กับอาคาริที่เป็นคนที่ตกมาจากรอยแยกแห่งมิติเวลาเพราะเขาคิดว่าการ battle ครั้งนี้อาจจะทำให้เขานึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผม แต่ก็สุดท้ายนะครับหลังจาก battle เสร็จอาคาริเอาชนะได้เขาก็นึกไม่ออกอยู่ดีนะครับผมแต่ก็ข้ามประเด็นนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้โนโบริเนี่ยก็จะสอนบทเพลงในการเรียกมานิวราให้กับอาคาริครับผมและพอมานิวราเปิดใจให้กับอาคาริแล้วมันก็จะมอบตัวส่วนของ Toxic Plate ให้ด้วยนะครับผม โดยหลังจากที่อาคาริใช้มานิวราในการปีนข้ามเขามายังที่พำนับได้แล้วครับผมอาคาริก็จะถูกต้อนรับโดยซึบากิอีกครั้งที่คราวนี้เขาก็จะมาขอ battle ซึ่งก็สุดท้ายก็คงจะรู้ว่าชนะอยู่แล้วนะ แล้วก็หลังจากที่ชนะแล้วผมเซกิก็จะโผล่มาในจังหวะนี้เพื่อมาสั่งสอนซึบากิและบังคับให้เขาให้ความช่วยเหลือกับอาคาริสักทีนะผมในการสร้างบาม ฮึมสมน้ำหน้า ซึ่งหลังจากที่ได้บามมาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ถึงเวลาที่อาคาริเนี่ยจะได้แสดงฝีมือในการสยบ pokemon คลุ้มคลั่งของอาคาริสักทีนะ และหลังจากที่ช่วยเหลือมารุไมที่คลุ้มคลั่งได้แล้วนะครับผมเขาก็จะมอบซาเพจให้กับอาคาริมา และในช่วงเวลานี้เองโนโบริก็จะเข้ามาหาอาคารินะผมเพื่อเล่าว่าเขาเนี่ยเริ่มจะจำสิ่งต่างๆได้เลือนลางแล้วเกี่ยวกับอดีตของเขาเกี่ยวกับโลกที่เขาเคยอาศัยอยู่ก่อนที่เขาเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำโดยเขานึกถึงผู้คนที่ถูกเรียกว่า pokemon เทรนเนอร์ได้ ฮะ ชัดเจนปะล่ะแจ่มแจ้งแดงแจ๋ครับผม และในตอนสุดท้ายของการพูดคุยกันนะผมเขาก็จะทิ้งทวนด้วยประโยคสุดท้ายที่สุดคมคายว่า ถ้าหาก pokemon และผู้คนเนี่ยสามารถร่วมมือกันได้แล้วแล้วก็ พวกเราเน่ะก็จะสามารถสร้างเส้นทางใหม่เพื่อที่จะมุ่งไปข้างหน้าต่อไปได้ แล้วก็จบครับผมไปอีกหนึ่งการผจญภัยของอาคารินั่นเอง และอีกวันถัดมาครับผมก็เหมือนกับทุกๆเหตุการณ์ทุกๆการผจญภัยนะจะต้องเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ว่ามีใครสักคนโผล่มาหาอาคาริในตอนเช้าตรู่ ที่คือมาดักรอกันหรือเปล่าเนี่ย โดยในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นเซกิและไคนั่นเองที่มาในตอนเช้าเพื่อที่จะมาทักอาคาริว่าผู้บัญชาการเรียกพบนะครับผมก็เช่นเคยเหมือนเดิมเป๊ะ ซึ่งประเด็นในการพูดคุยในครั้งนี้ผมก็คือการสยบ pokemon คลุ้มคลั่งตัวสุดท้าย ซึ่งนั่นก็คือเครเบสที่อาศัยอยู่ในดินแดนอาราบัสเตอร์ไอซ์แลนด์นั่นเองครับผม และแน่นอนว่านี่ก็ต้องเป็นภารกิจของอาคาริที่จะต้องจัดการให้เสร็จนั่นเอง โดยตอนที่อาคารินะครับผมจะไปรับภารกิจอย่างเป็นทางการกับหัวหน้าไซรีนอย่างทุกครั้ง อาคาริก็จะได้เจอกับความจริงที่น่าตกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคซี่ teleport มันไปซะ หมดกันสาวซึนของผม ก็ชัดเจนนะครับผมก็ว่าผู้บัญชาการไซรีนนั้นกลัวหนอนนะครับผม โอเค ข้ามไปครับผม ก็นะครับในตอนที่อาคาริจะได้ออกจากหมู่บ้านนั่นเอง เธอก็จะได้พบกับด็อกเตอร์ราเวนและก็เร โดยทั้งสองได้ออกความเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับผมภารกิจในครั้งนี้อาคาริไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงอันตรายเพื่อทำภารกิจนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเจ้าตัวเครเบสที่อาละวาดอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้ใครนะครับผม แต่ว่าแม้อาคาริจะได้ยินแบบนั้นนะครับผม แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณของตัวเอกแห่งเกม pokemon อาคาริมีหรือจะกลัวความเสี่ยงอันตรายแค่นี้ เธอก็ออกเดินทางเพื่อไปสยบเครเบสต่อนั่นเอง โดยที่เมื่อมาถึงแล้วนะครับผมอาคาริจะได้เจอกับเซกิและก็ไคที่มารออยู่ โดยตรงนี้เองผมก็จะมีบทสนทนาเล็กน้อยระหว่างเซกิกับไคนะ โดยที่เซกิเนี่ยจะทักไคก่อนเลยว่า เธอไม่หนาวหรือไงล่ะ นั่นน่ะสิ และไคเองครับก็ตอบว่า หนาวเหรอ ตอนนี้ฉันเหงื่อออกด้วยซ้ำนะเนี่ย What เอาเป็นว่าประเด็นหลักของการพูดคุยครับก็คืออาคาริเนี่ยจะต้องเดินทางไปหาอาจารย์ของไคซึ่งคือฮามาเรนเกะนะครับผมในพื้นที่ที่เรียกว่าอาวารัสเลกาซี่นะครับผม ซึ่งเมื่ออาคาริเดินทางไปถึงแล้ว เธอก็จะได้เจอกับชายผู้เด็ดเดี่ยวที่เล่นถอดเสื้อซะไม่เกรงใจสภาพแวดล้อมซะเลย วาเดนฮามาเรนเกะนะครับผมผู้พิทักษ์ของเคเบตแห่งตระกูลชินจูนั่นเอง คนนี้อาจจะดูยากหน่อยนะครับผม แต่ว่าเขาคือเวอร์ชันหนุ่มของลุงนะครับผมที่เราคุ้นเคยใน pokemon เอ็กซ์ วาย นะ โดยหลังจากที่ได้เจอกับฮามาเรนเกะแล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากนี้ผมจะขอเรียกเขาว่าลุงฮานะ เพราะว่าชื่อเขายาวเกิน <laughs> ลุงฮาครับเขาก็จะถามคำถามกับอาคาริถึงสาเหตุที่ว่าทำไมอาคาริถึงรับภารกิจนี้ และอยากจะสยบความคลุ้มคลั่งของเคเบตซึ่งตรงนี้เองครับผมลุงฮาเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความลังเลในตัวของอาคาริได้ เขาเลยขอท้า battle เพื่อตัดสินใจว่าอาคาริเนี่ยคู่ควรที่จะทำภารกิจนี้ไปเผชิญหน้ากับเคเบตหรือไม่ และแน่นอนครับก็ชนะได้เช่นเคย และหลังจากที่เอาชนะได้แล้ว ลุงฮาครับก็จะยอมรับในตัวของอาคาริ และเล่าเรื่องของ Eternal Ice วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบของโปรดของเคเบตในการทำบาร์ในครั้งนี้ แต่ว่าการจะได้มาซึ่ง Eternal Ice เนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจาก pokemon วอลเกิลนะครับผม pokemon ที่สืบทอดพลังจากท่านชินโอ และการที่จะได้รับความช่วยเหลือจากวอลเกิลเนี่ยอาคาริต้องได้รับความช่วยเหลือจากวาเดนซาบิคนจากตระกูลคองโกอีกทีหนึ่งด้วย แต่ว่านะครับในทันใดนั้นเองซาบิที่กำลังถูกพูดถึงอยู่นั้นก็ปรากฏตัวออกมา ซึ่งคนนี้น่าคุ้นมากนะผม แล้วก็พอเป็นเวอร์ชันเด็กแล้วเนี่ยน่ารักมากครับ โดยซาบิครับก็จะขอให้อาคาริเนี่ยเล่นไล่จับกับเธอ โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรรองรับเลย แต่ว่าถ้าเล่นกับน้องน่ารักแบบนี้แล้วก็เล่นทั้งวันก็ยังไหว ก็นะครับสุดท้ายก็คืออาคาริจำเป็นจะต้องเล่นวิ่งไล่จับกับน้องซาบิไปทั่วดินแดนอวารัสไอแลนด์นะครับผม แต่ก็ขอแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผม ระหว่างที่วิ่งไล่จับอยู่นั่นเองเนี่ยอาคาริก็จะได้รู้จักตัวตนของซาบิมากขึ้นนะผมว่าซาบิเนี่ยเธอเป็นผู้มีญาณวิเศษนะครับผมสามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับผม ก็กลับมานะผมอาคาริที่เล่นไล่จับกับน้องซาบิอยู่เนี่ยก็ทั้งสองคนก็ไปถึงจุดสุดท้ายนะผมเป็นจุดที่เรียกว่า Snow Point Temple ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่น้องซาบินะครับผมมอบบททดสอบอันสุดท้ายให้กับอาคาริซึ่งก็คือการ battle กับวอลเกิลนั่นเอง และหลังจากที่เอาชนะได้แล้วนะผมซาบิก็จะสอนบทเพลงให้กับอาคาริ และหลังจากที่อาคาริเล่นบทเพลงแล้ววอลเกิลก็จะเปิดใจให้กับอาคาริและมอบ Sky Plate ให้ ซึ่งแน่นอนก็หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากวอลเกิลแล้วผมอาคาริก็จะสามารถบินไปเอา Eternal Ice ได้สักที แต่ว่านอกจากนี้นะผมก็ในสถานที่ที่เธอไปเอา Eternal Ice เนี่ยเธอได้เจอกับลุงฮาที่ลุงแกเนี่ยใช้มือเปล่าปีนขึ้นมาเองเลยนะผม โหลุงนี่โคตรโหด โดยลุงเนี่ยเขาก็จะมารับ Eternal Ice จากอาคาริต่ออีกทีนึงครับผมเพื่อไปสร้างบามเตรียมให้อาคาริไว้อีกทีนึง และหลังจากที่อาคารินะครับผมบินกลับไปที่อาคาริได้พบกับลุงฮาไปครั้งแรกนะผมก็ลุงเขาจะเตรียมบามไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็จะเป็นช่วงเวลานะครับผมที่อาคาริเนี่ยจะได้แสดงความมุ่งมั่นของเธอที่อยากจะช่วยเคเบตให้ทุกคนเห็นให้เป็นประจักษ์ โดยหลังจากที่สยบเครเบสได้แล้วนะครับผม เขาก็จะมอบ Icicle Plate ให้กับอาคาริมา และตอนนี้เองนะครับผมไคและก็ลุงฮาเองเนี่ยก็จะเข้ามาคุยกับอาคาริด้วย โดยลุงฮานั้นเนี่ยจะเล่าถึงความรู้สึกของเขาที่หวาดกลัวในทักษะความสามารถของอาคาริครับผม แต่ว่าตรงจุดนี้เองเนี่ยก็ได้ใครนะผมที่คอยช่วยพูดปรับความเข้าใจให้กับลุงฮาอีกทีนึง และหลังจากนี้นะครับผมเซกิและก็ซาบิเนี่ยก็จะมาเข้าร่วมวงสนทนาด้วย ซึ่งตรงนี้เองนะผมเราจะได้เห็นผู้นำของทั้งสองตระกูลเนี่ยเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับในความแตกต่างทั้งสองฝ่าย และข้อดีของแต่ละฝ่ายนะครับผมโดยมีอาคาริเป็นสื่อกลางนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จนะผมอาคาริก็จะได้กลับไปที่หมู่บ้าน โดยตอนนี้ทุกคนที่ได้ยินข่าวถึงการสยบ pokemon ที่ว่าข้างตัวสุดท้ายได้แล้วนะครับผมทุกคนต่างก็ดีใจ และคิดว่าอนาคตต่อไปจะต้องไม่มีอะไรยากลำบากอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าความสุขนี้ก็อยู่ได้ไม่นานครับผม เพราะว่าในวันถัดมานั่นเอง ท้องฟ้าที่งดงามนั้น ก็ได้กลายเป็นท้องฟ้าที่น่ากลัวไปซะแล้ว และก็จบครับกับสรุปเนื้อเรื่อง part ที่ สาม นะครับผมโหกำลังเข้มข้นเลย ก็อันนี้เป็นสรุปของสิ่งที่เกิดขึ้นใน live part ที่ สาม นะครับผมทั้งหมดเลยเนาะก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ฝาก comment ฝากกด subscribe channel YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแต่อยู่แล้วนะบ๊ายบายครับผม